สัมพุทเทหัตถวีสัญจทวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินมามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนันนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวีสติสหัสสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนันนามามิหัง นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเตอัตถจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินมามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนันนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสะโต